ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่บ่าวของพระองค์นั้นมีมากเกินกว่าสิ่งที่มนุษย์จะนับได้ และสิ่งที่สำคัญและยิ่งใหญ่และสูงส่งที่สุดก็คือการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมายังประชาชาติสุดท้ายนี้มาพร้อมกับสัจธรรมมาพร้อมกับทางนำเพื่อที่จะให้พวกเขาออกจากความมืดมนไปสู่แสงสว่างฉะนั้นหน้าที่ที่สำคัญประการหนึ่งที่พวกเราจะต้องมีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือการที่พวกเราจะต้องรักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหนือกว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาทั้งหมด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินวาลิดิฮิวะวะลาดิฮิวันนาซิอัจมะอีนท่านรอซูลบอกว่าพวกท่านจะยังไม่มีอีมานที่สมบูรณ์จนกว่าว่าฉันจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับพวกท่านมากยิ่งเสียกว่าพ่อของพวกท่านมากยิ่งเสียกว่าลูกและมนุษย์ทั้งหลายและการรักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็คือการที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างทางนำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้อัลกุรอานบอกว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกมุฮัมมัดเจ้าจงประกาศว่าหากว่าพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีพวกเจ้าจงปฏิบัติตามฉันคือปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮบิบกุมุลลอฮุวะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมเมื่อพวกท่านทั้งหลายปฏิบัติตามท่านรอซูลแล้วอัลลอฮ์จะรักพวกท่านและจะอภัยในความผิดให้กับพวกท่านและท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮายังได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอามิละอามัลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุนผู้ใดก็ตามที่ปฏิบัติการงานดึงการงานใดซึ่งสิ่งที่เขาปฏิบัตินั้นมันไม่ใช่เป็นคำสั่งของเรา การงานที่เขากระทำนั้นจะไม่ได้รับการตอบรับแต่อย่างใดฉะนั้นนี่เป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญของหลักการของศาสนาอิสลามด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงบอกไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าวะกุลลุบิดอะตินฎอลาละและทุกๆอุตริกรรมทุกๆพิธีกรรมที่ไม่มีรากฐานไม่มีตัวบททั้งในอัลกุรอานทั้งในหะดีษของท่านรอซูลการกระทำทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นการหลงทางทั้งสิ้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ทั้งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งใช้และบอกให้พวกเรารู้ให้เราปฏิบัติตามท่านรอซูลให้ยึดแนวทางท่านรอซูลให้ละทิ้งสิ่งที่ท่านรอซูลไม่ปฏิบัติและท่านรอซูลก็เน้นย้ำและก็ตอกย้ำและก็บอกและก็เตือนให้พวกเรารู้ว่าทุกๆการกระทำที่ท่านรอซูลไม่ได้สั่งไม่ได้ทำการงานเหล่านั้นจะไม่ได้รับการตอบรับแต่อย่างใดแต่ก็ยังมีคนกล่าวอ้างอีกว่าเราสามารถที่จะกระทำในสิ่งหนึ่งสิ่งใดถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่มีรูปแบบจะไม่มีหลักฐานก็ตามเพราะเราเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับคำพูดเหล่านี้มันคือการให้ร้ายมันคือการทิ่มแทงต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและให้ร้ายต่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพี่น้องทั้งหลายจงรู้ไว้เถิดว่าสิ่งใดก็ตามที่ในยุคสมัยท่านรอซูลสิ่งนั้นไม่ใช่ศาสนาสิ่งนั้นไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปล่วงเลยมากมายเพียงใดทุกวันสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ยังไม่ถูกเรียกว่าศาสนาวันยังค่ำฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับทุกวันนี้เราใช้ชีวิต อยู่ในเดือนรอบีอุลอาวัล ซึ่งเดือนนี้นั้น ในประวัติศาสตร์เป็นเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยถือกำเนิดขึ้นในปีช้างและในเดือนนี้นั้นมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขามักที่จะจัดกิจกรรมจัดงานวันระลึกวันลำลึกหรือวันรื่นเริงหรือเพื่อกิจใดๆก็ตามเป็นการแสดงถึงความรักถึงการสรรเสริญถึงการชื่นชมที่มีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือสิ่งที่เรารู้จักกันว่างานเมาลิดคำว่าเมาลิดคืออะไรท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับคำว่าเมาลิดคือวันเกิดฉะนั้นการจัดงานเมาลิดก็เหมือนกับการจัดงานวันเกิดนั่นแหละเพียงแค่เราเรียกเป็นภาษาอาหรับเท่านั้นเองแต่ถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับการจัดงานเมาลิดนี้นั้นเป็นการกระทำที่ผู้คนกลุ่มหนึ่งกระทำเพื่อรำลึกถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะให้ศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในลักษณะรูปแบบที่ไม่มีตัวบทและหลักฐานยืนยันและยอมรับในการปฏิบัติเหล่านั้นมีหนำซ้ำยังมีการอ่านบทกวีโคลงกลอนที่เต็มไปด้วยชีริกท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายและยังมีการกระทำอีกมากมายเป็นสิ่งที่ศาสนาห้ามและเหนือสิ่งอื่นใดนั้นก็คือเรื่องชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังมีการอัญเชิญดวงวิญญาณของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีการร้องขอความช่วยเหลือในยามคับขันหรือภาษาอาหรับเรียกว่าอันอิสติกอซะห์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งการขอความช่วยเหลือในลักษณะเช่นนี้ไม่สามารถจะขอต่อผู้ใดได้นอกจากอัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นและยังมีการปะปนกันระหว่างหญิงและชายซึ่งเป็นสิ่งที่ศาสนาไม่เคยมีตัวบทไม่เคยมีคำสั่งไม่เคยมีข้อส่งเสริมให้กระทำไม่ว่าในยุคสมัยท่านรอซูลในยุคสมัยบรรดาซอฮาบะห์ในยุคสมัยบรรดาตาบิอีนบรรดาอัตตาบิอีนในยุคสมัย300ปีแรกที่มีความประเสริฐที่สุดก็ไม่เคยมีใครกระทำในเรื่องราวดังกล่าวนี้หากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีจริงแล้วจะต้องมีคนในยุคสมัยนั้นกระทำสิ่งดังกล่าวเป็นแน่แต่ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับแล้วกิจกรรมนี้พิธีกรรมนี้มันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยใดท่านพี่น้องครับเรื่องของเมาลิดนั้นเริ่มริเริ่มตั้งแต่ในยุคสมัยพวกอุบัยดียะห์ราชวงศ์หรืออาณาจักรอุบัยดียะห์หรือพวกเขาจะเรียกตัวเองว่าฟาติมียะห์หรืออาลาวียะห์แต่ความเป็นจริงแล้วพวกเขาคือราชวงศ์หรืออาณาจักรชีอียะห์ชีอะห์รอฟิดะห์คอบีซะห์ที่น่ารังเกียจที่เคยก่อตั้งอยู่ในประเทศตูนิเซียและย้ายที่ตั้งจากตูนิเซียมาอยู่ในอียิปต์ในช่วงศตวรรษที่ 4กลุ่มเหล่านี้แหละพวกชีอะห์นี่แหละเป็นกลุ่มที่ริเริ่มการจัดตั้งงานเมาลิดให้มีขึ้นและคนเหล่านี้เมื่อเขาจัดตั้งงานเมาลิดแล้วคนเหล่านี้เขามีความเชื่อแบบไหนพี่น้องท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับผู้ปกครองของอาณาจักรอุบัยดียะห์พวกเขาอ้างตนว่าเป็นพระเจ้าพวกเขาสั่งใช้ให้บุคคลก้มสุญูดต่อพวกเขาพวกเขาสั่งใช้ให้ผู้คนยืนเมื่อรำลึกถึงผู้ปกครองของพวกเขาพวกเขาอ้างว่าพวกเขารู้ในสิ่งที่เร้นลับเข่นฆ่าบรรดาอุลามะที่ไม่กล่าวและไม่เชื่อเหมือนกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อมีหนำซ้ำเวลาที่พวกเขาขอดุอาพวกเขาจะขอดุอาต่อดวงดาวและที่หนักไปกว่านั้นพวกเขาจะด่าว่าบรรดาซอฮาบะห์และถึงขนาดที่ว่าสั่งใช้ให้ประชาชนในเมืองเขียนคำด่าบรรดาซอฮาบะห์แปะไว้ที่ประตูมัสยิดแปะไว้ที่ตามถนนหนทางจนกระทั่งว่าสั่งให้ด่าว่าบรรดาซอฮาบะห์อย่างเปิดเผยตั้งแต่ปีฮิจเราะห์ศักราชที่395จนกระทั่งว่าท่านอิหม่ามอัลซะฮะบีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเขียนไว้ในหนังสือของท่านท่านกล่าวบอกว่าว่าอัมมันอุบัยดียูนันบาตินียะห์ท่านบอกว่าส่วนพวกอุบัยดียะห์พวกอุบัยดียูนพวกบาตินียะห์นี่ฟะอะดาอุลลอฮิวะรอซูลิฮิพวกเขาคือศัตรูของอัลลอฮ์และศัตรูของนบีของพระองค์และท่านอิหม่ามอัลมักรีซีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเป็นลูกหลานจากตระกูลอุบัยดียะห์ท่านเขียนไว้ในหนังสือของท่านที่มีชื่อว่าอัลมะวาอิดุวัลอิอติบารบิซิกริลคุตอติวัลอาซาร์ท่านกล่าวไว้บอกว่าอินนะฮุมอะฮดะฮูซิตตะมะวาลีดท่านบอกว่าพวกรอฟิดะห์ พวกชีอะห์พวกรอฟิฎอฮ์พวกเขาเป็นพวกริเริ่มจัดงานเมาลิด6อย่างด้วยกัน6วันด้วยกันหนึ่งมีลาดุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกรอฟิฎอฮ์เป็นพวกริเริ่มจัดงานเมาลิดให้แก่ท่านรอซูลวะมีลาดุอาลีวันเกิดท่านอาลีวะมีลาดุฟาติมะห์วันเกิดท่านหญิงฟาติมะห์วะมีลาดุฮัสซันวะมีลาดุฮุเซนวะมีลาดุฮากิมินอัลเมาจูดมินฮุกกามิฮิมและวันเกิดของท่านฮัสซันท่านฮุเซนและผู้ปกครองของราชวงศ์อุบัยดียะห์ที่ตั้งตนอยู่ในประเทศอียิปต์ในยุคสมัยนั้นๆฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับแล้วเราจะยอมได้ยังไงพี่น้องยอมที่จะไปปฏิบัติตามลอกเลียนแบบพวกรอฟิฎอฮ์พวกชีอะห์พวกที่ด่าว่าบรรดาซอฮาบะห์ด่าว่าภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกที่อ้างว่าอัลกุรอานที่เราอ่านอยู่นี้นั้นยังไม่สมบูรณ์ยังขาดไปครึ่งหนึ่งและพวกเขาอ้างว่าญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาลาอิกะห์ที่ประเสริฐที่สุดที่นำวะฮีลงมาให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขากล่าวอ้างว่าญิบรีลนำวะฮีมาให้ผิดคนเพราะแทนที่จริงแล้วญิบรีลจะต้องนำวะฮีมาให้ท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุแต่ปรากฏว่าญิบรีลดันเอาวะฮีไปให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลิยาซุบิลลาห์มีหนำซ้ำพวกชีอะห์เหล่านี้พวกรอฟิฎอฮ์เหล่านี้พวกเขามีความเชื่อว่าท่านอาลีบินอบีตอลิบจะฟื้นคืนชีพจะกลับมาในดุนยานี้ก่อนจะถึงวันกิยามะห์มาทำอะไรพี่น้องมาขุดกูโบท่านอบูบักรท่านอุมัรแล้วจะล้างแค้นแล้วจะสังหารท่านอบูบักรท่านอุมัรอีกครั้งหนึ่ง และหนักไปกว่านั้นพวกเขาจะอ้างว่าท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบและบรรดากลุ่มรอฟิฎอฮ์ของพวกเขาจะสังหารจะฆ่าคนที่ไปทำฮัจญ์ที่ตะวาฟอยู่รอบกะบะห์ที่ซาอาอยู่ในมัสอาซึ่งความเชื่อต่างๆเหล่านี้และมีอีกมากมายไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดเกี่ยวข้องกับอิสลามอันบริสุทธิ์แต่อย่างใดแต่ถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนบางคนเลือกที่จะปฏิบัติตามแนวทางของพวกรอฟิฎอฮ์ของพวกชีอะห์แต่ถ้าพี่น้องเพิ่งรู้ไปเถิดว่าคนที่จัดงานเมาลิดขึ้นมานั้นหรือพูดภาษาบ้านเราคือจัดงานวันเกิดให้แก่ท่านรอซูลนั้นคนจะมีคนอยู่สองกลุ่มด้วยกันกลุ่มที่หนึ่งคือคนที่อ้างว่าเขานั้นรักศาสนาคนที่เขาอ้างว่าเขานั้นรักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแค่ว่าเขาอยากจะชื่นชมอยากจะชมเชยอยากจะให้เกียรติต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจึงจัดงานขึ้นมาในขณะที่กลุ่มที่สองคือคนที่หวังประโยชน์ในดุนยาหวังเรื่องการค้าการขายโดยไม่มองโดยไม่สนใจว่าหลักการศาสนาว่ายังไงเพียงแค่จะเอาเรื่องของศาสนามาเป็นสิ่งที่บังหน้าสำหรับการที่จะเรียกหาลูกค้าเท่านั้นฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่ไม่ถูกต้องแต่อย่างใด เพราะความรักที่แท้จริงที่เรามีให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็คือการที่เราจะต้องไม่ฝ่าฝืนไม่กระทำในสิ่งที่มันเกินกว่าคำสั่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะศาสนาของอัลลอฮ์นี้นั้นสมบูรณ์แล้วพี่น้องสมบูรณ์ตั้งแต่ก่อนที่ท่านรอซูลจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ที่การทำฮัจญ์วะดาฮัจญ์ครั้งแรกและฮัจญ์ครั้งเดียวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นความรักที่เราควรจะมีให้แก่ท่านรอซูลนั้นก็ด้วยกับการปฏิบัติตามยึดมั่นคำสั่งของท่านรอซูลแบบอย่างและแนวทางพยายามฟื้นฟูแบบอย่างของท่านรอซูลทั้งสิ่งที่เป็นคำพูดสิ่งที่เป็นการกระทำออกห่างทุกๆอย่างที่ท่านรอซูลไม่ได้ทำเพราะทุกๆสิ่งที่ท่านรอซูลไม่ได้ทำหากว่ามันดีท่านรอซูลจะต้องทำแล้วท่านรอซูลจะต้องใช้แล้วและถ้าหากว่าท่านรอซูลไม่ได้ทำก็แปลว่ามันไม่ดีและต่อให้เราจะทำมันก็ไม่ใช่เรื่องดีแต่อย่างใดเพราะท่านรอซูลบอกไว้แล้วและเตือนไปแล้วว่าสิ่งใดที่ท่านรอซูลไม่ได้ทำมันคือการหลงทางและทุกๆการหลงทางมันคือสิ่งที่จะนำพาพวกเราไปสู่นรกและการที่เราจะเข้าใจบทบัญญัติของศาสนาแบบอย่างของท่านรอซูลสุนนะห์ของท่านรอซูลเข้าใจตามใครพี่น้องเข้าใจตามความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์เพราะบรรดาซอฮาบะห์คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดไม่ใช่เอาใจไม่ใช่เอาตามความเข้าใจของเราเพราะความเข้าใจของเราไม่มีทางที่จะเข้าใจเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์เป็นแน่ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับหากว่าเราอ้างว่าเรารักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องถามตัวเองสิครับว่าเรา หรือบรรดาซอฮาบะห์ใครกันที่เป็นคนที่รักท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมา อัลลอฮฺตะอาลาสั่งกุรอานในกุรอานลงมาบอกให้ปิดบังใบหน้า ปิดเส้นผมและปิดบังใบหน้าบรรดาซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ในบ้านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะนั้นสตรีที่นั่งอยู่ในบ้านท่านรอซูลพออัลกุรอานถูกประทานลงมาคนไหนมีผ้าจะเอาผ้าขึ้นมาปิดคนไหนผ้ายาวจะดึงผ้ามาคนไหนผ้าไม่พอหันหลังเข้าหาฝาผนังเพราะอะไรพี่น้องเพราะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลอย่างแข็งขันพอท่านอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้ให้ละทิ้งเลิกจากสุราในขั้นที่3บรรดาซอฮาบะห์เทสุราที่มีอยู่ในบ้านจนกระทั่งว่าถนนหนทางในนครมะดีนะห์เปียกชุ่มไปด้วยสุราเพราะอะไรท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเพราะการเชื่อฟังและปฏิบัติตามอย่างแข็งขันฉะนั้นใครกันที่รักท่านรอซูลมากกว่านะครับระหว่างเราหรือบรรดาซอฮาบะห์ในขณะที่คนในยุคสมัยเราบอกให้คุมศีรษะก็ยังไม่คุมบางคนใส่แต่หมวก บางคนใส่แต่หม วกบางคนใส่ผ้าคลุมผมแต่ใส่เสื้อแขนสั้นบางคนหลักการศาสนาไม่ได้สนใจฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายแต่เราก็อ้างว่าเรารักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันที่ท่านรอซูลอยู่ในสงครามบรรดาซอฮาบะห์เอาตัวของท่านเข้าไปบังลูกธนูไปบังคมดาบนอนทับนะครับปิดปากหลุมไม่ยอมให้ศัตรูยิงธนูเข้าไปโดนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งอบูดูจานะรอฎิยัลลอฮุอันฮุหลังเต็มไปด้วยลูกธนูแล้วถามตัวเองสิว่าใครรักท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่ากันถึงแม้กันนั้นเถอะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายถึงแม้ว่าบรรดาซอฮาบะห์รักท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากขนาดนี้บรรดาซอฮาบะห์ไม่เคยเลยที่จะจัดวันรื่นเริงไม่เคยเลยที่จะจัดงานหรือจะจัดเมาลิดหรือจะจัดงานวันเกิดให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเป็นการแสดงถึงความรักที่มีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะถ้าหากว่านั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความรักที่แท้จริงแล้วบรรดาซอฮาบะห์จะต้องเป็นคนแรกที่จัดงานเมาลิดให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้กล่าวบอกว่ามันกานะมุสตันนันฟันยัสตันนบิมันกัดมาตท่านบอกผู้ใดก็ตามที่จะปฏิบัติตามแบบอย่างของใครคนหนึ่ง จงปฏิบัติตามแบบอย่างของคนที่เขาตายไปแล้วอุลาอิกะอัศฮาบุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ปฏิบัติตามแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์พวกเขาคือซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานูค็อยรุฮาซิฮิลอุมมะห์พวกเขาคือคนที่ดีที่สุดจากประชาชาตินี้อับัรรฮากุลูบันเป็นคนที่มีหัวจิตหัวใจดีที่สุดวะอามะกะฮาอิลมันมีความรู้ที่ลึกที่สุดวะอะกัลละฮาตะกัลลุฟันและจะไม่ใช่เป็นคนที่ตะแบงหรือทำเกินขอบเขตของศาสนากอมันอิคตารฮุมุลลอฮุลิซุฮบะตินบียิฮิวะนักลิดีนะฮิบรรดาซอฮาบะห์คือกลุ่มชนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงคัดสรรให้เป็นซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เป็นผู้ที่ถ่ายทอดศาสนาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะตะชับบะฮูบิอัคลากิฮิมวะตะรออิกิฮิมดังนั้นพวกท่านจงปฏิบัติตาม จงลอกเลียนแบบจรรยามารยาทและแนวทางของพวกท่านฟะฮุมอัศฮาบุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานูอะลัลฮุดาอัลมุสตะกีมพวกเขาคือซอฮาบะห์ของท่านรอซูลคือสหายของท่านรอซูลพวกเขาอยู่บนทางนำที่เที่ยงตรงวัลลอฮิวะร็อบบิลกะบะห์ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ขอสาบานต่อพระผู้เป็นเจ้าของกะบะห์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับโดยเหตุนี้อัลลอฮ์ตะอาลาจึงชมเชยบรรดาซอฮาบะห์ในอัลกุรอานกุนตุมค็อยรอุมมะตินอุคริยัตลินนาสบรรดาซอฮาบะห์คือพวกเจ้าคือกลุ่มชนที่ดีเลิศที่สุดที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้พวกเขามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้และท่านรอซูลยังได้เคยชมเชยไว้อีกว่าค็อยรุนนาซิกรนีประชาชาติที่ดีที่สุดมนุษย์ที่ดีเลิศที่สุดคือคนที่อยู่ในยุคสมัยฉันฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับถึงแม้กระนั้นบรรดาซอฮาบะห์ ไม่เคยจัดงานเมาลิดบรรดาตาบิอีนบรรดาอัตบะอัตตาบิอีนไม่ว่าท่านอิหม่ามมาลิกท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านอิหม่ามชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านอิหม่ามซารีอัลอูซาอีและอื่นๆอีกมากมายไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเคยจัดงานเมาลิดให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นการจัดงานในวันดังกล่าวการร่วมงานในวันดังกล่าวเป็นการกระทำที่ค้านกับหลักคำสอนของอันอิสลามที่ถูกต้องและบริสุทธิ์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ในขณะที่ยังมีคนอีกบางกลุ่มที่เขากล่าวอ้างว่าการที่เขาจัดเมาลิดนั้นพวกเขามีเจตนาที่ดีและการที่พวกเขาจัดนั้นพวกเขาไม่ได้หวังสิ่งใดนอกเสียจากความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเขาต้องการที่จะแสดงถึงความรักที่พวกเขามีให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับการมีเจตนาที่ดีนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าการงานที่เราทำนั้นจะเป็นการงานที่ดีเพราะการงานที่ดีนั้นอามัลุสซอลิฮ์จะต้องมีสององค์ประกอบด้วยกันหนึ่งมีความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์สองสิ่งที่ทำนั้นจะต้องเป็นแบบอย่างที่ท่านรอซูลได้สั่งใช้หรือท่านรอซูลได้กระทำหรือได้ปฏิบัติเอาไว้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับท่านทั้งหลายดูตัวอย่างในยุคสมัยท่านรอซูลสิครับในขณะที่ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งท่านต้องการที่จะเชือดกุรบาน ก่อนที่จะละหมาดอีดเพราะอะไรท่านพี่น้องเพราะคิดว่าหากว่าท่านรอซูลละหมาดอีดเสร็จแล้วจะได้กินเนื้อกุรบานจากเนื้อของสัตว์ตัวนั้นของซอฮาบะห์คนนั้นพอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบท่านรอซูลกล่าวว่าอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกชาตุกะชาตุละฮมินแกะที่เจ้าเชือดก่อนละหมาดนั้นน่ะเนื้อของมันเป็นเพียงแค่การเชือดเพื่อกินเนื้อไม่ใช่เป็นการเชือดอุดฮิยะห์หรือเป็นการเชือดกุรบานแต่อย่างใดถึงแม้ว่าเขาจะมีเจตนาที่ดีหวังดีแต่ความหวังดีหรือเจตนาที่ดีไม่ได้ทำให้การงานที่ทำนั้นดีขึ้นตามไปหากว่ามันค้านกับสิ่งที่ท่านรอซูลบอกไว้แล้วว่าจะต้องเชือดหลังจากที่ละหมาดเสร็จสิ้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับแต่ก็ยังมีคนอีกบางกลุ่มที่เขากล่าวอ้างว่าในเมื่อพวกคริสเตียนสามารถที่จะจัดวันเกิดให้กับนบีของพวกเขาได้พวกเราเป็นกลุ่มชนที่สมควรที่จะต้องจัดให้กับนบีของพวกเรามากกว่าบรรดาพวกคริสเตียนซะอีกท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายและคำพูดนี้เป็นการยอมรับและเป็นการยืนยันถึงการปฏิบัติที่พวกเขากระทำเพราะการที่พวกเขาทำเพื่อลอกเลียนแบบพวกคริสเตียนและสิ่งนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวเตือนไว้แล้วบอกว่าละตัตบิอุนนะซุนะนะมันกานะกับละกุมท่านรอซูลบอกว่าแน่นอนพวกเจ้า แน่นอนพวกเจ้าจะลอกเลียนแบบกลุ่มชนก่อนหน้าพวกเจ้าชิบรันบิชิบรินวะซิรออันบิซิรออินไม่ว่าพวกเขาจะทำเพียงขนาดไหนคืบหนึ่งหรือศอกหนึ่งไม่ว่าจะใกล้กันเพียงใดท่านรอซูลบอกว่าฮัตตาเราดะคลูฮุจรดับบินละดะคันตุมูฮุแม้ว่าพวกเขาจะมุดลงไปในรูแย่พวกเจ้าก็จะมุดตามพวกเขาลงไปบรรดาซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลบอกว่าอัลยะฮูดูวันนอซารอท่านรอซูลหมายถึงพวกยิวและพวกคริสต์ใช่ไหมท่านรอซูลตอบบอกว่าวะมันและจะใครกันเล่าที่พวกเจ้าจะลอกเลียนแบบพวกเขาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายท่านรอซูลก็ยังได้เตือนไว้อีกบอกว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมผู้ใดก็ตามที่ลอกเลียนแบบกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเขาก็คือคนจากกลุ่มชนนั้นๆฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเราจะต้องหันกลับมามองดูตัวเราเราหันกลับมาถามดูตัวเราสิครับว่าเรารักพ่อของเราไหม เรารักปู่ย่าตายายของเราไหมที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วผมถามหน่อยว่าไอ้ความรักที่เรามีให้กับพวกเขาเนี่ยเราเคยมีความคิดบ้างไหมว่าวันหนึ่งเราจะจัดวันเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันเกิดของปู่ย่าตายายของเราเพื่อแสดงถึงความรักความเอ็นดูที่เราเคยมีให้กับพวกเขาแน่นอนเราไม่ทำและพี่น้องนึกสิครับว่าหากวันนี้เราตายไปแล้วนะหากว่าลูกของเรามีชีวิตอยู่แล้วลูกของเราจะจัดงานวันเกิดให้แก่เราเนี่ยหลังจากที่เราตายไปแล้วเพื่อเป็นการรำลึกถึงความรักรำลึกถึงความดีงามของเราเนี่ยเราจะพอใจไหมที่จะให้ลูกของเราจัดวันเกิดให้กับเราหรือวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ในบ้านของเราเนี่ยเราพอใจไหมที่จะให้ลูกของเราจัดวันเกิดเราพอใจไหมที่จะให้ภรรยาของเราให้สามีของเราจัดวันเกิดในขณะที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่คนที่มีอีมาน เขาจะไม่มีทางพอใจต่อการกระทำเหล่านี้เป็นแน่เพราะนี่เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่แนวทางของอิสลามมันเป็นการลอกเลียนแบบคนต่างศาสนิกเรายังไม่พอใจที่จะให้เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วถามหน่อยสิพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายแล้วเราพอใจที่จะให้มันเกิดขึ้นกับคนที่เราจะต้องเขารักมากจะต้องรักเขามากที่สุดได้อย่างไรนั่นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับมีหนำซ้ำบรรดานักประวัติศาสตร์มีความขัดแย้งกันว่าท่านรอซูลเกิดวันใด ในเดือนใดมีความเห็นไม่ตรงกันแต่บรรดานักประวัติศาสตร์มีความเห็นตรงกันว่าท่านรอซูลเสียชีวิตในวันจันทร์ที่12เดือนรอบีอุลอาวัลฉะนั้นในความหมายลึกๆอาจจะหมายถึงคนที่เขาจัดงานเมาลิดจัดในวันดังกล่าวเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันตายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะนิยาซุบิลลาห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับเราไม่ละอายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหรอครับเราไม่ละอายเหรอครับว่าวันวันหนึ่งเราจะไปยืนอยู่ต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะห์แล้วเราจะเอาอะไรไปพูดท่านพี่น้องครับในขณะที่คนหลายๆคนพอเขาเดินไปถึงบ่อน้ำท่านรอซูลเรียกให้มากินน้ำที่บ่อน้ำของท่านรอซูลก่อนที่จะถึงสะพานซิรอตในขณะที่ท่านรอซูลกำลังกวักมือเรียกบรรดามาลาอิกะฮ์ไล่ไป ไป ให้พ้นออกไปจากบ่อน้ำท่านรอซูลบอกว่านี่ท่านไล่พวกเขาทำไมพวกเขาคือ ประชาชาติของฉันและท่านรอซูลรู้ได้ยังไงว่าใครคือประชาชาติของท่านรอซูลพี่น้องรู้จากร่องรอยของการอาบน้ำละหมาดบรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่าเจ้าไม่รู้หรอกมุฮัมมัดว่าพวกเขาได้ปฏิบัติเช่นใดหลังจากที่เจ้าได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพูดบอกว่าซุฮกอนซุฮกอนไปให้ไกลๆเลยไปให้ไกลๆเลยอันเนื่องมาจากอะไรพี่น้องอันเนื่องมาจากการกระทำที่ไปค้านกับแบบอย่างที่ท่านรอซูลไม่เคยปฏิบัติเอาไว้หรือค้านกับคำสั่งที่ท่านรอซูลได้เคยสั่งเอาไว้ฉะนั้นในเรื่องนี้อัลลอฮฺตะอาลาเตือนพวกเราไว้แล้วพี่น้องอัลลอฮฺบอกฟัลยะฮซาริลลซีนะยุคอลิฟูนะอันอัมริเราจะทำอะไรนึกถึงอายะนี้พี่น้องอัลลอฮฺบอกดังนั้นบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของมุฮัมมัดฝ่าฝืนคำสั่งของมุฮัมมัดอันตุซีบะฮุมจงระวังระวังว่าจะเผชิญกับอะไรฟิตนะห์จงระวังที่จะเผชิญกับฟิตนะห์เอายุซีบะฮุมอาซาบุนอาลีมหรือจงระวังการลงโทษอันเจ็บแสบที่จะประสบขึ้นกับพวกเขาฉะนั้นจะพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับหากว่าเรารักอัลลอฮ์เราจะต้องปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหากว่าเรารักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างให้ได้แบบบรรดาซอฮาบะห์อย่าให้เกินกว่าสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์กระทำถ้ารอซูลเดินไปทางไหนก้าวเท้าวางทางไหนบรรดาซอฮาบะห์พยายามที่จะทำตามถ้ารอซูลขับถ่ายที่ไหนบรรดาซอฮาบะห์พยายามที่จะทำตามท่านรอซูลท่านรอซูลกินอะไรบรรดาซอฮาบะห์พยายามที่จะกินตามท่านรอซูลนี่ในเรื่องการใช้ชีวิตปกติแล้วในเรื่องของศาสนายิ่งให้ความสำคัญอย่างเคร่งครัดมากที่สุดฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายหากว่าเราอยากจะรอดหากว่าเราอยากจะรับความสำเร็จและชัยชนะที่แท้จริงจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลและออกห่างจากสิ่งที่ท่านรอซูลไม่ได้กระทำและจะต้องปกป้องแบบอย่างและสิ่งที่ศาสนาบอกเอาไว้ว่าทำไม่ได้และห้ามทำเพราะสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ยืนยันถึงอีมานที่มีอยู่ในหัวใจของพวกเรา